สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้มาพ้อกับผมเขยบ้านโคกครับสำหรับมื้อนี้เขยบ้านโคกสิมาแนะนำเกี่ยวกับธุรกิจ ภายในครัวเรือนครับธุรกิจเล็กๆครับผม ตู้เติมน้ำมันอัตโนมัติหรือว่าตู้เติมน้ำมันหยอดเหรียญบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ สำหรับของผมผมเฮ็ดไว้หน้าบ้านครับเพราะว่าทำเลดีมันติดถนนหนทางครับเฮ็ดไว้2ตู้ เป็นตู้ดีเซลตู้หนึ่งสีน้ำเงินนะครับแล้วก็อีกตู้หนึ่งสีแดงเป็นตู้แก๊สโซฮอล์95ครับ ส่วนตู้น้ำมันตัวนี้นี่ผมซื้อมาเป็นของมือสองครับ ถ้าสมมุติว่าซื้อมือหนึ่งมันก็สิแพง ตู้ยี่ห้อของซิงเกอร์อีหลีมันก็ตกแสนกว่าบาทพู้นล่ะครับพี่น้องส่วนสิคืนทุนก็โอ้ยไกลอยู่แต่นี่ผมซื้อตู้มือสองมาครับราคาก็บ่จักหมื่นดอกครับพี่น้องครับ ค่าตู้เบ็ดเสร็จรวมกัน2ตู้นี่ก็ตกอยู่ที่ประมาณ60,000กว่าบาทครับ แล้วก็ โรงเรือนของมันหลังคาที่ใช้บังแดดบังฝนนั่นผมเฮ็ดรวมค่าสร้างอิหยังแล้วก็ประมาณหมื่นนิดๆครับพี่น้องครับ รวมเบ็ดเสร็จต้นทุนในการอันนี้ก็ตกอยู่ประมาณ 80,000กว่าบาทครับพี่น้องครับ แล้วก็รวมเติมน้ำมันใส่ในถังครั้งแรกก็ ตกอยู่เกือบแสนครับ สตาร์ทเริ่มต้นครับในการลงทุนครับ แต่ก็ได้กินเป็นรายเดือนครับผม เพราะว่าเราได้ค่าน้ำมันส่วนต่างครับ อันนี้เป็นทั้งหลังตู้ครับ ผมใส่กุญแจล็อกไว้อย่างดีครับกันขโมยครับ อันนี้ก็กุญแจล็อกอีกส่วนหนึ่งครับ สองชั้นครับล็อกเวลาเติมน้ำมันบ่ให้เขาอิหยังเข้าไปครับ การเฮ็ดตู้น้ำมันนี่ก็พอได้กำไรอยู่ครับลิตรอยู่ประมาณ5-6 บาทครับ เดือนหนึ่ง ผมก็เฮ็ดได้อยู่ประมาณ900 ลิตรครับผม พาเปิดเบิ่งทางในกันครับนี่เห็นบ่ครับส่วนทางในตู้นี่เป็นถัง200 ลิตรเห็นบ่ครับสีฟ้าๆนั่นฝาปิดถังน้ำมันครับ ข้างในนี่เป็นถัง100 ลิตร200 ลิตร แล้วก็เป็นนั่น มันมีก้อนกลมๆครับ เป็นบอลลูนดับเพลิงครับอยู่ในหันครับเป็น safety ของเขาครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาเปิดเบิ่งครับเปิดเบิ่งข้างในว่ามันมีอหย่างแน่ครับเป็นอุปกรณ์ของตู้ เติมน้ำมันอัตโนมัติมันจะมีแผงวงจรครับ แล้วก็เป็นบอร์ด เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นช่องรับเงินรับเหรียญครับอยู่ข้างล่างครับเป็นถาด นี่แหละครับแผงวงจรเพิ่นมีประมาณนี้แหละครับผม เป็นระบบของแผงวงจรเพิ่นครับ นี่ครับ วันนี้ผมสิมาเปิดตู้มาเบิ่งครับ เปิดตู้น้ำมันครับ นี่ ครับ เงินเก็บและเงินสะสมเอาไปนับกันครับว่าได้เท่าไหร่ เห็นไหมครับ นี่มันเป็นบางส่วนครับ เขาก็เติมถ้าสมมติว่าเขาเอาน้ำมันใส่หลายกว่านี้มันก็ เงินมันก็สิล้น มันจะยากครับ เดี๋ยวเขาไปนับกันครับว่าได้เท่าไหร่ครับพี่น้องครับ นี่ครับเงินที่นับออกมาแล้วครับพี่น้องครับ สลับนี่ ได้ 4,000 กว่าบาทครับพี่น้องครับ เพราะว่าเติมไป100ลิตรครับแต่เติมหลายกว่านี้มันสิล้นครับล้นกระบะ นับออกมาได้ 4,000 กว่าบาทครับเป็นเงินเก็บครับผม ก็สำหรับนี่ก็เป็นสมุดบันทึกครับ ในการ เฮ็ดตู้น้ำมันครับการเฮ็ดตู้น้ำมันนั้นเราต้องมีการจดสมุดบันทึกจดสถิติรายรับรายจ่ายไว้ครับ เราจั่งสิได้รู้ ว่าทุนเราเท่าใดกำไรเราเท่าใดครับอันนี้เป็นของแก๊สโซฮอล์95ที่ผมเฮ็ดไว้ครับ ก็สิมีบิลนี่เก็บไว้ครับตั้งแต่ต้นเดือน ช่วงแรกๆมันก็สิบ่ได้กำไรดอกครับเพราะตู้เรานี่ต้องเติมแล้วก็ต้องเอาบวกไว้ในหั้น50ลิตรเพราะว่าเวลาดูดถังน้ำมัน น้ำมันมันจั่งสิออกมาครับถ้าสมมุติว่าบ่มีถังน้ำมันค้างในถังเลยมันก็สิบ่ออกมาช่วงแรกๆเห็นบ่ครับ ช่วงเดือนแรกๆนี่มันสิบ่ค่อยมีกำไรเท่าใดครับ แต่พอช่วง เดือนถัดมาก็สิเริ่ม มีกำไรแน่ครับนี่เริ่มเติม70ลิตร50แล้วเริ่ม100ลิตรแล้วครับเห็นบ่ครับ เติมไป 3,000 100ลิตรนี่ 3,000 กว่าบาทเราก็จะได้กำไรอยู่นี่ครับได้กำไร600นี่กำไรของมันครับ นี่ครับเราต้องเฮ็ดไว้แบบนี้ครับ ถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้นะเราบ่รู้เลยว่ากำไรเท่าใดเป็นเท่าใดมันก็การใช้จ่ายของมันมันก็สิบ่ มีผลสำเร็จปานใดถ้าเราเฮ็ดแบบนี้เราสิรู้เดะครับ ว่าเราได้กำไรเท่าใดเราขาดทุนเท่าใด ถ้าสมมุติว่าเราไปตั้งอยู่ทางอื่นเราจะได้รู้เลยว่าเราเติม100ลิตรเนี่ยเรากะได้เลยว่าเราขายลิตรละจักบาทจักบาทแล้ว ตู้นั้นที่เราเปิดมา มันสิได้เท่าใด นี่ครับเป็นประโยชน์ของเขาครับช่วงแรกๆบ่ค่อยได้แต่ช่วงหลังๆมาเริ่มได้กำไรนะครับ ในตู้ที่ผมขายนี่ก็ในหมู่บ้านนี่มันก็มีอยู่5-6ตู้ครับ มีอยู่5-6ตู้ คนก็แบ่งกระจายกันไปเติมถ้าสมมุติมันมีตู้เดียวเลยในหมู่บ้านนี่มันก็สิได้หลายของผมขายได้ตกอยู่ที่เดือนหนึ่งนี่ประมาณ800-900ลิตรครับ ก็พอได้ครับเป็นถือว่าใส่แล้วก็เป็นค่าเทอมของเด็กน้อยนี่ครับ
ตี้เราเอาเข้าในสนาม
เราก็เอากำไรของมันไปหยอดออมสินไว้ ก็จะเป็นค่าเทอมเราค่อยมาเบิ่งกันตอน
ตี้เอามาเข้าในสนามเร็ว
ช่วง สิ้นปีครับ ก็มีผลกำไรก็เห็นชัดเจนครับว่ามันมีกำไรแน่นอนครับ
เอามาเข้าในสนามเร็ว
3,700 4,500 เห็นบ่ครับนะครับ
ตี้เข้าใน
นี่ครับเติม 3,800 ได้ 4,600 นี่ครับ
สนามห้ามให้มันหยุด
กำไรชัดเจนเพราะว่าเขาบวกเป็นลิตรเป็นลิตรไปครับ
สนามห้ามให้มันหยุด
นี่แหละครับ
ฟาว
แต่ต้องมีความอดทนมีความพยายามครับต้องจด ไปตลอดทุกอันครับเพื่อเป็นประโยชน์ครับ
ตายเลยนะ ตีเลย
นี่แหละครับผม
หยุดตาย
ก็สำหรับผมนะครับธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งครับถึงบ่ได้กำไรหลายแต่ก็พอได้กำไรแน่ครับเป็นอาชีพเสริมครับเป็นรายได้เสริม ให้กับพี่ให้น้องที่สนใจอาชีพนี้ครับ ถ้าสำหรับคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆ เพื่อได้เป็นกำลังใจให้กับผมเขยบ้านโคกครับ สิได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับเพื่อประโยชน์ครับ กะสำหรับคลิปนี้ผมเขยบ้านโคกก็ต้องขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปก่อน พ้อกันในคลิปหน้าครับ EP ที่ 2 เกี่ยวกับการเติมน้ำมันนี่ล่ะครับผม กับสวัสดีครับ